พี่จ๋าพี่ไปไหนมา สถานสายฟ้าย่างเข้าไปในห้องคนไข้ก็ได้ยินเสียงถามของเอื้อยเขาเดินไปนั่งที่เก้าอี้ใต้เตียงเอื้อยมองหน้าสามีที่รักอย่างพินิจพิเคราะห์คล้ายพยายามค้นหาร่องรอยอะไรบางอย่างเพื่อผสมข้อสงสัยในใจสถานเอามือลูบคางเขาลืมโกนหนวดโกนเครา ยุ่งเขากบเกลื่อน ตำรวจสอบสวนกันจ้าละวันเลย พยาบาลที่เขาดูแลเอื้อยเขาเล่าให้ฟังว่าคนขับรถไปสารภาพตำรวจแล้วว่าคนที่ยิงเราชื่อในโปรยพี่รู้หรือเปล่าจ๊ะ เห็นแล้วเอ้ยพี่ไปบ้านสมิงมาเหรอเอ้ยถามตรงๆเปล่า ปด สถานก้มหน้ามองพื้นกระดานแล้วเงยหน้าขึ้นสารภาพ จ้ะพี่ไปบ้านสมิงเพราะอะไรตรงมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจที่นั่นพบพ่อหรือเปล่าจ๊ะเท่าแก่อุ่นอยู่กรุงเทพอำนวยแกล้งทำตัวเป็นเจ้าเป็น เท่าแก่อุ่นอยู่กรุงเทพส่วนอำนวยกำลังทำตัวเป็นเจ้าเป็นใหญ่แล้วพี่ทำอะไรบ้างอย่างน้อยก็เปล่าไม่ได้ตั้งใจไปเล่นงานพ่อของเอื้อยหรอก ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเวรตามกรรมใครก่ออะไรไว้มันก็ต้องเป็นไอ้นั่นเมื่อสร้างวัดก็ได้วัดสร้างป่าช้าก็ได้ป่าช้าแต่อะไรมันจะมาร้ายเท่าลูกเขยฆ่าพ่อตาแล้วลูกสาวจะอยู่ได้อย่างไรชาวบ้านจะมองหน้าเอื้อยด้วยความรู้สึกอย่างไรถ้ากรรมเวรที่พ่อก่อไว้จะมีอันเป็นไปเอื้อยกราบเท้าพี่ขออย่าให้สิ้นเวรสิ้นกรรมในโลกนี้ด้วยมือพี่เลย แม้ว่าเท่าแก่อุ่นหรืออดีตกำนันอุ่นจะก่อความชั่วร้ายให้แก่คนทั่วไปอย่างให้อภัยกันไม่ได้แม้จะสร้างความเจ็บปวดให้ตนอย่างสาหัสเพียงไรสถานสายฟ้าก็ยังเห็นใจลูกสาวของวายร้ายเฒ่าคนนั้นเพราะหล่อนเป็นเมียตน พี่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องของใครเป็นของคนนั้นคนเราต้องใช้หนี้ของเขาเสมอมากหรือน้อยวันนี้หรือวันหน้าแต่พี่ตั้งใจแล้วว่าปืนในมือพี่จะไม่ทำอะไรพ่อเอื้อยเลยแต่คนอื่นไม่รู้นี่แปลว่าพี่ต้องกลับบ้านสมิงอีกเหรอจ๊ะ ถ้าไม่กลับพวกบ้านสมิงจะคิดอย่างไรอย่างที่เอื้อยพูดถ้าตาอุ่นตายด้วยมือพี่คนบ้านสมิงจะคิดอย่างไรสำหรับเอื้อยแต่ในยามเดือดร้อนยามต้องกู้หน้ากู้ชื่อกันพี่ไม่ใช่มหาโจรอย่างที่พ่อของเอื้อยเคยสร้างบาปไว้กับพี่หากพี่ไม่ประจันหน้ากับพวกโพงเงินบ้านแท่นและดงโจรอื่นๆสถานสายฟ้าจะเป็นลูกบ้านสมิงได้อย่างไรทุกอย่างมันต้องถึงจุดจบมันถึงเพราะพ่อเอื้อยทำแต่เมื่อพ่อเอื้อยจะวอดวายเอื้อยจงเชื่อเถอะไม่ใช่มือพี่ชาวบ้านจะเข้าใจเราถูกต้องขึ้นเขาต้องรู้ว่าลูกเขยได้ลูกสาวมาแล้วจะฆ่าพ่อเย้ยเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าพี่ไม่ฆ่าเขาจะเข้าใจดีว่าพี่อภัยด้วยการชดใช้หนี้ครั้งสุดท้ายเพราะบังเอิญเมียของพี่เป็นลูกเท่าแก่อุ่นเอ้ยจะพ้นจากการเหยียดหยามพี่เองจะได้รับความเห็นใจแต่พวกบ้านสมิงจะไม่ยอมให้อภัยพี่เลยถ้าพี่ไม่กลับไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาแล้วพี่ไม่ห่วงชีวิตบ้างเหรอคะเราจำเป็นต้องอยู่ในโลกนี้กับคนเหล่านั้นจำเป็นต้องทำทุกอย่างที่ถูกต้องร่วมกับเขาไม่ว่าการกระทำนั้นเราจะได้รับความยากลำบากเพียงไรก็ตามไม่อย่างนั้นมันจะสูญทุกอย่างเราจะมองหน้าคนบ้านสมิงไม่ได้และเราก็อย่าคิดว่าหนีบ้านสมิงไปได้เพราะทุกอย่างที่ไม่ดีงามมันจะติดตามเราไปไม่ว่าอยู่ที่ไหนแต่ถ้าพี่ไปและพี่สามารถทำอะไรได้ดังใจนึกศึกบ้านแท่นก็ดีศึกโพเงินก็ดีอาจสิ้นสุดลงได้แล้วคนเหล่านั้นก็จะพูดถึงเราเอื้อยกับสถานสายฟ้า เราเกิดมาเพื่อระงับความพยาบาทคนเหล่านั้นจะชื่นชมเราเกิดมาเพื่อทำให้ทุกอย่างเกิดความสงบเขาจะพูดกันอย่างนี้แต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่ใช่ความผิดเราอย่างไรก็ตามเราต้องทำ เอ้ยรู้ดีว่าลงได้พูดกันแบบนี้แล้วไม่มีอะไรระงับสถานสายฟ้าได้อีกต่อไปก็ขอร้องว่า อย่าฆ่าพ่อเอ้ยแน่นอนพี่จะปล่อยให้เขาต่อสู้กับความถูกต้องหรือความผิดร้ายแต่ลำพังตัวเขาเองพี่สัญญาแต่พี่ต้องไปถ้าไม่เกิดศึกก็ระงับศึกไม่เช่นนั้นสถานสายฟ้าไม่ใช่ลูกบ้านสมิง ในสิบตำรวจผู้บิดวิถีชีวิตของเขาให้ผันแปรไปในทางมิชอบด้วยการเริ่มต้นปล่อยตัวปล่อยใจเคิบเคลิ้มไปกับอำนาจและความมักได้จนกระทั่งเข้าไปอยู่ในวังวนแห่งความชั่วร้ายจนท้ายที่สุดก็ดิ้นรนไม่พ้นซึ่งในบั้นปลายเกือบสุดโต่งความพยายามทำอะไรให้ดีสักอย่างคือเพียงช่วยตัวเองให้เป็นคนดีแต่ก็ไม่อาจเป็นไปได้เสียแล้ว ขณะนี้เขาไม่ได้ตั้งใจทำอะไรมากไปกว่าจะไม่เอามือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสกปรกไม่ว่าของใครและกับใครเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับความสุขไปอีกชั่วกาลอันยาวนานแต่ความเฉลียวฉลาดก็ให้ช่องทางแก่เขาว่าอันลาภผลที่จะพึงเกิดไม่ว่ามากหรือน้อยหากเป็นการได้มาเปล่าๆเขาไม่ควรโง่โดยละเลยเสียแต่เรื่องการร่วมมือเมื่อสมัยก่อนๆนั้นคงพอกันทีเขาเร่งความเร็วรถสองล้อเสียจนลมเข้าหูไม่คำนึงถึงความชุ่มโชกของเหงื่อใครอีกประเดี๋ยวเดียวเขาจะได้พักผ่อนหย่อนใจกับแม่สาวผู้มีอะไรสารพัดอย่างที่ทำให้หัวเขาหนักกระทั่งเงยเกือบไม่ขึ้นหล่อนมีอะไรมากมายก่ายกองจริงๆและเขาก็ชื่นชมกับโชคที่ได้หล่อนมาขณะนี้เมื่อนึกถึงหล่อนหัวใจพองเหมือนลูกโป่งที่ถูกสูบลมเข้าไปเต็มที่แล้วทันทีที่พบแม่คนนั้นมันก็จะระเบิดออกมาสนั่นหวั่นไหวแต่ในขณะเดียวกันเขาต้องนึกถึงสมานเขียมและใครต่อใครอีกหลายคนที่เขาจะต้องพยายามกอบโกยผลประโยชน์แบบได้เปล่าอีกต่อไปด้วย พวกโพเงินคงนอนไม่หลับกินไม่ได้ไปตามๆกันเพราะไม่ทราบว่าเคราะห์ร้ายที่มาจากกฎหมายหรือพวกสายฟ้าจะลงมือเล่นงานตนอีกเมื่อไหร่อย่างไร ในสิบตำรวจหนุ่มเข้าใจถึงความเดือดเนื้อร้อนใจของคนประเภทนี้ดีว่าเมื่อยามสำนึกว่าจะเกิดเคราะห์หามยามร้ายก็พล่านเที่ยวหาที่พึ่งนี่แหละที่ทำให้กระเป๋าเงินต้องเปิดออกและแล้วเงินทองที่สะสมไว้ก็จะหลั่งไหลออกมามันช่างปลอดโปร่งสำหรับประยงเสนีกระไร โพเงินวันนี้ไม่เหมือนวันที่ผ่านมาเสียแล้วปัจจุบันมันเต็มไปด้วยบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งอันเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับสมานกำลังเรืองฤทธิ์โดยมีกฎหมายหนุนหลังอย่างเต็มที่และกลุ่มที่เคยทรงอำนาจเราเจ้าพ่อก็กลายเป็นเต่าหัวหดอยู่ในกระดองสายลับของตำรวจจากกองกำกับการและพวกชาวบ้านที่แสดงตัวเป็นปรปักษ์กับพวกสมานออกหน้าออกตาขึ้นทุกที ประโยงเลือกเอาบ้านคนสนิทของสมานเป็นแห่งแรกที่แวะเข้าไปหาขณะนั้นดินฟ้าอากาศมืดสนิทพอที่เขาจะเคลื่อนไหวไปไหนตอนไหนได้สะดวกแล้วให้ข่าว เถ้าแก่อุ่นกลับบ้านสมิงแล้วเถ้าแก่มาแต่นายสมานกำลังจะไปนั่นเป็นคำตอบของพวกสมานเอ้าไปไหนกรุงเทพเหรอไม่มีใครรู้เขาไปไหนเขาไปแล้วเหรอเขากำลังจะไปคนสนิทอีกคนของสมานอ้อมแอมเอ้ายังไงแน่ไหนบอกไปแล้วเขากำลังจะไปเตรียมข้าวของเรียบร้อยแต่เขาไม่บอกเสียด้วยจะไปไหนเขาไม่เคยบอกใครเลยเขามีเรื่องกลุ้มใจมากนี่หมู่ยงไม่รู้เหรอเขาวุดวิดแตกคอกับเสียกวยทีหนึ่งแล้ว คนใหญ่เราคนใหญ่เบงต่อเบงคบกันมันจะยืดเยื้ออะไรเตือนแล้วอย่าลงหัวให้เสียกวยมากนักหมอจะข่มเอาหมอคิดว่ารอยตีนหมอขนาดพ่อหมอแต่พ่อหมอก็กำลังแย่นี่แกไปบอกเขาหน่อยให้รีบมาฉันเองมีข่าวดีแต่ถ้าไม่สนก็แล้วไปแต่ถ้าสนถือเป็นเรื่องเดือดร้อนของตนก็เป็นคนฉลาดฉันไม่อยากไปหาเขาสายลับที่นี่มันมีหลายสายเหลือเกินหูตาฝ่ายตรงข้ามนับไม่ถ้วนถ้าฉันไปหาเขาแล้วพวกนั้นมันรู้เขาจะไม่เป็นการดีกับเขาและฉันทั้งสองฝ่ายทีนี้เรื่องสำคัญที่สุดกว่าเรื่องอื่นใดก็คือขอให้พกเงินมาให้ฉันบ้างเวลานี้ฉันกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินเต็มที่เหมือนกัน นี่เป็นคราวเคราะห์หามยามร้ายของสมานที่ทำให้เขาได้รับความปั่นป่วนไปหมดยุ่งยากทั้งจิตใจต้องลำบากตรากตรำทั้งร่างกายซ้ำยังต้องเสียเงินเสียทองแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียด้วยเหตุการณ์ทุกอย่างบันดาลให้เขาต้องหันมาเอาใจลูกน้องผิดกับสมัยหนึ่งที่กระดิกตัวทำอะไรไปไหนลูกน้องนับไม่ถ้วนคอยแต่เสนอหน้ารับใช้เอาอกเอาใจขนาดพ่อบังเกิดเกล้าก็ไม่ปาน แม้จะกัดกุ้มสักเพียงไรสมานจำต้องหอบหิ้วสังขารเล็ดลอดหนีมาพบประยงจนได้ ฉันไปหาไม่ได้ประยงตีหน้าให้เห็นว่าเขาพกเอาความร้อนใจติดตัวมาด้วยมิใช่น้อย ก็รู้กันแล้วเดี๋ยวนี้อะไรต่อมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วฐานะที่เราเป็นพรรคพวกกันใครๆเขาก็รู้ทางโน้นเขาก็เฝ้ามองฉันฉันก็ต้องระวังตัวรีบเลยมีข่าวอะไรไม่ดีสมานถามใจคอไม่ดีเขาอาจกวาดล้างเพราะถ้าไม่ทำหรือทำอะไรละหลวมทางกองบังคับการก็จะไล่เบี้ยมาเป็นลำดับพลาดพลั้งอย่างไรมีหวังเสวยตารางกันเป็นแถบ มันจะมาถึงฉันด้วยไหมสมานเกือบจำเสียงตัวเองไม่ได้ตอนถาม ไม่รู้หรอกว่าโผเงินมันเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเดี๋ยวนี้ก็เห็นกันอยู่แล้วทุกคนเกือบเป็นตำรวจไปหมดแล้วตำรวจนอกเครื่องแบบมาจากจังหวัดก็ให้เกลื่อนเขาต้องหาทางเอาเรื่องกับเราให้จงได้เอาแน่ๆไม่อย่างนั้นเสียหน้าเขาหากทำอะไรเราไม่ได้เขาก็ว่าพวกตำรวจบ้านสมิงเยาะเย้ยพวกเราต้องระวังตัวกันให้มากพลาดนิดพลาดหน่อยเป็นเล่นงานกันนี่สายตรวจก็มาจากบ้านสมิงแล้วเรื่องของเรื่องอ่ะมันว่าเวลาเนี้ยแม้แต่พ่อมันเกิดก้าวผิดมันก็ต้องจับ แล้วประยงก็วาดภาพหลอนให้จิตใจของสมานระส่ำระสายมากยิ่งขึ้นตามวิธีที่เขาถนัด อันมิตรภาพแบบตายไหนตายด้วยการเหลือเพียงกากหมดความหมายเสียแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบกอบโกยจากอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมีข่าวอะไรจะบอกฉันไหม ถ้อยคำและซุ้มเสียงของสมานเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มกลุ้มใจแม้เขาจะพยายามระงับเท่าไหร่แต่ก็ไม่สำเร็จ อ๋อมีสิเป็นคำตอบคนที่ถือไพ่เหนือกว่า แต่จะขอบอกตามตรงว่าไอ้ความเดือดร้อนเหล่านี้มันได้แพร่กระจายไปทั่วหมดแล้วก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอตัวฉันเนี่ยไม่ผิดอะไรกับคนนอนบนกองไฟผลประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ ข้อนี้ฉันรู้ประโยชน์ต้องการเงินสักเท่าไหร่แต่ขอให้รู้ไว้บ้างเรากำลังตกที่นั่งลำบากด้วยกันอะไรเคยได้ก็ไม่ได้แต่ที่เสียมันเสียยุบยับเลยทีเดียวเรื่องอย่างเนี้ยสำหรับคนอื่นพอพูดฟังได้อยู่แต่สำหรับฉันที่เป็นเพื่อนร่วมหัวจมท้ายกับสมานมานานนักหนาไม่ควรจะพูดแบบนี้ถึงคราวได้ได้มากๆทำไมไม่มาคุยกันบ้างถึงคราวร้อนฉันเป็นคนช่วยดับร้อนช่วยแก้ไขทุกอย่างเราทำงานกันอย่างเพื่อนเสียนักต่อนักแล้วได้กำไรหรือขาดทุนได้มากได้น้อยถือเสียว่าต้องคบกันพึ่งกันในวันหน้าสมานคิดว่าจะเดือดร้อนตัวคนเดียวเหรอเมื่อเสียดมเสียดายเงินทองเราก็เห็นต้องหันหลังให้กันละมั้ง ประโยคหลังนี้สมานเห็นว่าเป็นเชือกผูกคอตัวเองให้ถึงตายอย่างทรมานที่สุดเขาก็ไม่มีทางอื่นจะดีไปกว่าถึงคราวชิบหายแล้วต้องชิบหายจนได้และต้องยอมรับเคราะห์กรรมอย่างน่าชื่นตาบานด้วย มันก็ไม่ถึงอย่างนั้นหรอกประโยงที่เล่าให้ฟังเพราะเป็นเพื่อนกันต้องรู้ทุกข์รู้สุขกันละกันมีอะไรจะบอกต้องการเงินสักเท่าไหร่ว่ามาเลย พันสองพันพอยาไส้ไปได้สักเดือนสองเดือน ประยงทำให้สมานรู้แท้แน่ชัดว่าตัวเองไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นลูกพี่ของนายสิบตำรวจอีกต่อไปแล้วตัวเขากำลังถูกไถเงินแต่เขาก็เห็นแล้วว่าสิ้นทางดิ้นรนป้องกันผลประโยชน์ของตนนอกจากก้มหัวให้ไถแล้วลงบัญชีไว้ในใจว่าสักวันหนึ่งตัวกูนี้ดีขึ้นเมื่อไหร่ไอ้คนนี้ไม่คบและยังต้องหาทางล้างผลาญมันเสียด้วย ฉันมีมาพันหกเท่านั้นไอ้มันครบสองพันเสียหน่อยไม่ได้เหรอสมานไอ้ความเดือดร้อนของสมานมันมีราคามากกว่าเงินก้อนนี้เป็นไหนไหนไม่เป็นไรนะเรื่องเล็กขาดไปนิดหน่อยพรุ่งนี้ให้คนไปบ้านสมิงก็ยังได้อะไรกันแค่นี้ไม่ไว้ใจกันแล้วเหรอประยงโดนเข้าไม้นี้ประยงซึ่งเปลี่ยนฐานะมาเป็นยอดนักไถก็จำต้องยอมรับเงินก้อนนั้นไว้เพราะขืนเซาซีจะเอาให้มากสมานจะเห็นร่องรอยมากยิ่งขึ้นปะเหมาะอาจไม่ได้เอาเสียเลย เอาเอาก็เอาเขาบ่นยังเสียไม่ได้ไอ้เรามันเพื่อนกันมากน้อยมันขอกันกิน มีข่าวอะไรบ้างทางบ้านสมิงไหนว่าเท่าแก่อุ่นกลับมาแล้วใช่เขากลับมาแล้วพบกันที่ตลาดเท่าแก่ลงรถไฟเขาสั่งให้มาบอกสมานว่าขอให้สมานไปพบเขาให้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องไปคืนนี้นะให้ไปพรุ่งนี้เช้าเขาจะรอถึงเที่ยงหากสมานไม่ไปหาเขาเขาจะมาหาสมานถึงโพเงินเองก็บรรลัยเท่านั้นเองเขามีความคิดอะไรของเขาเนาะไม่มีใครรู้ได้แต่ท่าทางร้อนรนจู่ๆอย่าลืมนะเขาไปกรุงเทพมากรุงเทพมันอาจล้างสมองทึบๆของเขาให้ปลอดโปร่งพกเอาความคิดใหม่เยี่ยมยอดที่ทันสมัยมาใช้บ้านสมิงก็ได้แต่จริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกเขาไปทำไมแล้วเขากลับมายังไงความคิดใหม่เหรอเชอะความคิดที่ทำให้กูวิดคุกหรือไม่ก็อยู่ใกล้คุกเต็มทนแล้วสิอะไรล่ะประยงถามเปล่าสมานรีบกบเกลื่อน ความคิดใหม่เท่าแก่อุ่นฉันชักหมดศรัทธาลงไปทุกทีถูกต้องฉันเห็นทางที่ดีที่สุดปลอดภัยไม่เดือดร้อนคือสมานต้องไปเสียจากบ้านโพเงินไปกรุงเทพไปปักใต้ไปไหนตอนไหนเท่าที่เงินมันจะพาเราไปได้เลิกคบหาพาใจกับคนเหล่านี้เสียให้หมดใครจะว่ายังไงช่างหัวมันคนเรามันเข้าตาจนต้องถือเอาตัวรอดเป็นยอดดีรักพี่เสียดายน้องจะโดนจับด้วยปืนไม่ตายข้างนอกก็ตายในคุก สมานขนหัวลุกซ่าแต่พริบตาเดียวที่เลือดนักเลงท่วมใจจะว่าเพราะแรงอะไรบางอย่างดลใจให้เห็นผิดเป็นชอบหรือเห็นชอบเป็นผิดก็ยากจะรู้ได้ เสือต้องไม่ทิ้งถิ่นเขาคำรามตอนนี้ทิ้งไม่ทิ้งมันยังเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจตามลำพังเราเองแต่ถ้านานไปตำรวจจะทำให้เราทิ้งถิ่นอย่างจำใจที่สุดแล้วเมื่อนั้นจะรู้ว่าทุกอย่างมันสายไปแล้วคิดให้ดีสมานฉันจะทิ้งไปได้ยังไงมันไม่ผิดอะไรกับเรานั่งทับของเหม็นลุกขึ้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นคนได้กลิ่นเหม็นทันทีสมุนบ้านโพเงินละสัมละสายเต็มทนมันไม่ผิดอะไรกับเท่าแก่อุ่นที่จากไปกรุงเทพประเดี๋ยวเดียวบ้านสมิงก็พากันแหกปากตะโกนว่าลูกพี่ทิ้งลูกน้องไปเสียแล้วลูกน้องอดอยากยากแค้นแต่ลูกพี่ไปนอนตีพุงสบายที่กรุงเทพความจงรักภักดีก็หมดไป ที่แกกลับมานี่ก็ดีแล้วหากไม่กลับมามีอะไรนิดหน่อยเรื่องถึงตำรวจเขาซักเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวความทั้งหลายก็แตกหมดเพราะไอ้คนพวกนั้นหมดหวังหมดที่พึ่งเสร็จแล้วมันก็ต้องพึ่งตำรวจฉันเห็นตัวอย่างแล้วที่ยังอยู่ยังคอยตบหัวลูบหลังมันอยู่อย่างนี้ยังหวังอะไรแน่ไม่ได้นี่มันเป็นความผิดผู้ใหญ่อุ่นคนเดียวที่หนีไปเสียแต่ทีแรกพอบ้านสมิงละสัมละสายโพเงินเราก็กระเทือน ประยงเห็นใจ แต่อย่างนั้นเราก็ต้องระวังตัวให้ดีว่าแล้วก็เอียงหน้าเข้าไปใกล้พลางกระซิบแบบเขียนเสือตัวใหญ่ที่สุด ระวังสายตรวจจากบ้านสมิงให้ดีไอ้พวกนั้นไม่เหมือนแต่ก่อนเสียแล้วฉันเองก็เอามันไว้ไม่อยู่ระวังให้จงหนักมันจะมาหาสมานแบบเก่าก่อนทุกอย่างเคารพนับถือเหมือนอย่างเดิมแต่มันพร้อมตะครุบตัวสมานเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องนี้ฉันเป็นห่วงนักเพราะฉะนั้นเมื่อมันตีหน้ามาอย่างไรขออย่าได้เชื่อมันแม้มันเป็นคนเก่าคนแก่ที่เคยเห็นหน้าเคยพึ่งพาอาศัยเคยกินเคยนอนมาด้วยกันก็ตามตายจริงสมานคลางฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยคิดซะคิดแล้วจำด้วยเรื่องทั้งหมดที่เล่าให้ฟังนี่ก็มีความสำคัญเพียงแค่นี้จำให้แม่นตำรวจเขาเลิกเป็นพวกพ้องกับเราแล้วกำนันอุ่นกำลังตกที่นั่งพระรามเดินดงหรือไม่ก็ตอนท้ายที่สุดคือเข้าโกดแต่กว่าจะได้เข้าจริงๆหรือไม่อย่าได้ไปคิดถึงมันเอาเป็นว่าที่แน่ๆก็คือตายจะตายแบบไหนไม่มีใครรู้แต่เขาก็กลับมา เหมือนมีลางสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างประยงคลางออกมา ใครจะไปรู้เขามาเพื่อทำอะไรเขาจะทำอะไรแล้วเขาจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรถ้าเขาไม่คิดทำอะไรบางทีจะอยู่นานกว่าธรรมดาละกระมัง สมานคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ตนเข้าไปพัวพันอยู่ด้วยล้วนเป็นเรื่องใหม่ที่ตั้งต้นจากเถ้าแก่อุ่นแล้วตัวเองเข้าไปผูกพันอย่างโง่เขลาจนกระทั่งคิดว่าตัวเองนี้ดิ้นไม่หลุดไปจากความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นจากคนอื่น ก่อนหน้าที่จะได้พบประยงสมานเองมีความทุกข์หม่นหมองในใจมากหนักหนาแล้วเมื่อได้มาพบและได้ยินเรื่องราวต่างๆแทนที่จะมีความสุขสบายขึ้นกลับตรงกันข้าม เอาล่ะเรื่องราวมันก็เพียงเท่านี้ประยงสรุป คิดอะไรเสียละเอียดถี่ถ้วนคนฉลาดมันต้องคิดเอาตัวรอดถ้ารู้ว่าขืนไว้ลายอย่างชายชาติเสือลายไหนลายนั้นตายทุกลายฉันไปแล้วนะจะกลับบ้านสมิงคืนนี้เหรอสมานถามประยงยิ้มพลายยังฉันมีของดีซุกไว้เงียบๆแล้วก็จากไปหลายวันแล้วเดี๋ยวจะเป็นสนิมหมด <laughs> ประยงจากไปแล้วแต่สมานยังนิ่งอึ้งด้วยสมองอันสับสนก่อนพึมพำออกมาว่า อะไรต่อมีอะไรข้าดูแล้วไม่เห็นเป็นการดีแก่ตัวข้าเองเลยสักนิดนี่ว่า คนสนิทเหลือบตามองดูลูกพี่ด้วยความเป็นห่วงเขาเห็นแต่ความไม่สบายใจแต่ไม่เห็นริ้วรอยโทสะที่จะระเบิดจึงให้สติ คิดดูให้ดีหมู่โยงเราก็มีท่าทีแปลกๆนะเป็นใจฉันไม่อยากให้ไว้ใจคนนี้ให้มากนักนายสมานต้องระลึกไว้บ้างเวลาคนเรายามตกอับมักหาเพื่อนได้ยากเวลารุ่งเรืองจะเอาเกวียนกี่ร้อยเล่มขนยังได้เขาเตือนให้ระวังคนอื่นแต่เรานะ่ะควรระวังเขาด้วยข้าก็นึกอย่างนั้นเหมือนกัน เคี้ยมนอนอยู่บนที่นอนซึ่งซื้อหามาได้ด้วยเงินของประโยงโดยที่แท้ก็หลั่งไหลมาจากกระเป๋าเขาและสมานร่างกายเขาเหลือเพียงผ้าขาวม้าผืนเดียว สาวแจ่มนุ่งกระโจมอกด้วยผ้าฝ้ายสีแดงนอนคว่ำหน้าใช้หมอนรองข้อศอกทั้งสองข้างผมดำครับกลิ่นน้ำหอมฉุนๆกระจายไปทั่วห้องชายพกที่รัดไว้เหนือถันใกล้จะหลุดลุ่ยอยู่ลอมรอแต่หล่อนไม่ได้สนใจเพราะรู้ว่ามันไม่ช่วยอะไรได้ถ้าจะรัดให้แน่นเสียของหล่อนก็ต้องพยายามให้มันลุ่ยให้จงได้และในที่สุดหล่อนก็รู้อีกเหมือนกันว่าในไม่ช้ามันก็จะไม่เหลืออะไร อาการของเคี้ยมดีขึ้นเป็นลำดับแต่เขายังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับอนาคตอย่าว่าแต่วันอันยาวนานต่อไปแม้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้เขายังไม่ได้นึกถึงมัน หล่อนให้ความถูกใจแก่เขาเหนือกว่าที่คิดและมันถูกใจยังไม่มีวันจืดจางเสียด้วยหล่อนนอนอยู่ห่างเขาเพียงแค่มือเอื้อมไปแตะต้องอะไรที่ไหนก็ได้ข้างของแจมเกือบเกยอกเขาอยู่แล้วเขาทำให้มันลุยหนักกระทั่งแผ่นหลังอันอวบขาวว่างเปล่ามือก็ลูบไล้อยู่ไปมาหล่อนมองดูหน้าเขาด้วยตาเป็นประกายราวกับเปลวไฟ ตาประสานตากันมันโจงแจ้งเหมือนแสงสว่างของดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเขายิ้มหล่อนยิ้ม แจ่มสวยไม่สาง คนมีผัวเป็นเมียผู้ร้ายจะสวยอะไรนักหนา ตอนนั้นก็สูบสิแต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนจะเป็นใครมาจากไหนฉันก็รักก็ชอบชอบมากขึ้นรักมากขึ้นทุกวันจะมีอะไรดีคะเสี่ยฉันรู้ของฉันเองว่ามีอะไรดีและดีตรงไหนเสี่ยมีเมียแล้วอีกหน่อยเมียเสี่ยก็คว้าตัวกลับบ้านแต่เขาไม่รู้เราอยู่ที่ไหนวัวต้องคืนคอกเห็นยี่เกเขาร้องอย่างนี้ค่ะในเมื่อเกิดความจำเป็นก็ต้องเป็นเช่นนั้นแต่ฉันเป็นคนไม่ใช่วัวแม้ตัวจะคืนคอกใจก็จะฝากเอาไว้ที่นี่ฉันไปแล้วก็ต้องกลับมาไม่ไปหลายวันด้วย หล่อนขยับตัวขึ้นไปจูบที่แก้มเขาหล่อนทำลงไปด้วยเพิงโลกีที่เล้าอารมณ์ส่วนบนก็ลุยอย่างปล่อยปละละเลยเมียของเขาไม่เคยมีบทบาทยียวนอย่างนี้เลยแม้ว่าสมัยที่เขาได้หล่อนมาใหม่ๆหล่อนสวยกว่านี้แต่คงเป็นอย่างว่าจะมีอะไรที่เหนือกว่าเมียเขามากนักถ้าไม่พูดกันถึงความสวย แจ่มรักเสี่ยเสี่ยไม่ต้องรักแจ่มเหมือนเมียก็ได้รักบ้างนิดหน่อยแต่อย่าทิ้งให้แจ่มอดอยากนะคะฉันให้เงินแจ่มมากแล้วมากพอที่แจ่มอยู่ได้แต่ไม่ต้องวิตกฉันต้องหามาให้อีกว่าแต่นี่เธอแจ่มแจ่มนยอมเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของฉันไหมหากเกิดความจำเป็นที่เราต้องเข้าป่าเข้าดง เออเออแม่สาวผู้กำลังเปิดตามองเห็นโลกอันแจ่มใสไม่อดอยากไม่ลำบากลำบนพูดเกือบไม่ออก ฮะทำไมอย่างนั้นเห็นเจ้าไม่ไหวสิเราทุกข์ไม่ทุกข์ด้วยแต่สุขด้วย <laughs> จำไม่ได้ว่าอย่างนั้นสักหน่อยแต่ก็คนยังเสียน่ะมั่งมีสีสุขเป็นผู้จัดการนายสมานจำเลยคิดสงสัยว่ามันเรื่องอะไรที่ต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายในดงทำไมต้องเข้าป่าเข้าดงกันคะอ้าวคนเราว่าได้เหรอยามเมื่อสุขก็สุขยามเมื่อเกิดความจำเป็นก็ต้องเป็นไปตามเรื่องราวของมันบอกหน่อยทีจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันด้วยไหมแล้วเมียเสียล่ะคะเขาเป็นเมียอีกแบบหนึ่งแต่จำเป็นอีกแบบหนึ่งฉันเห็นความอดทนเห็นความเข้มแข็ง เมื่อเป็นเมียเสือร้ายนักยิงคนจำเคยถูกจูบหรือถูกบังคับให้จูบไอ้เสือผู้ดับดาวไปแล้วแต่เมื่อมาได้เสียกับนายสิบตำรวจจำรู้วิธีจูบแบบใหม่ที่ไม่ผิดอะไรกับในหนังขายยาและเมื่อมาได้นายเคียมเป็นชู้รักอีกคนหนึ่งจำก็ช่ำชองจนชำนาญคราวนี้หล่อนเผยอหน้าขึ้นแล้วกดริมฝีปากซึ่งมีกลิ่นกระเทียมและกะปิอ่อนๆแต่ไม่ทำให้อารมณ์อีกฝ่ายหนึ่งถูกรบกวนอย่างไรทั้งสองจูบกันอย่างแนบสนิทมือของเคียมขวักไขว่ไปทั่วทุกแห่งอย่างเสรี และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นายสิบตำรวจประโยงขี่จักรยานคู่ชีพของเขาไปบนทางเล็กบ่ายหน้าไปสู่วิมานชิมพลีสัปปะรังเค จำจะคิดยังไงบ้างป่านนี้มีนอนหนาวอยู่คนเดียวเหรอเขาพร่ำถามตัวเองตลอดเวลาอันยาวนานบนอานจักรยานแล้วรถก็เลี้ยวเข้าป่ากล้วยมองเห็นหน้าต่างเรือนหอของเขาอยู่ลำไรทีแรกเขาเกือบดีดกระดิ่งประจำรถให้จำได้ยินตามที่เคยตกลงกันไว้แต่ในใจก็คิดว่าจะทำให้แจมเกิดความประหลาดใจและตื่นเต้นเมื่อจู่ๆได้เห็นหน้ากันซึ่งมันแน่นอนเสียเหลือเกินว่าเจ้าหล่อนจะต้องโผล่เข้าสู่อ้อมแขนของเขาและต่อจากนั้นภายหลังได้หอมแก้มหอมปากกันตามธรรมเนียมแล้วเจ้าหล่อนก็คงจะสดิ้งตัดพ้อต่อว่าให้สมกับความเป็นผู้หญิงซึ่งต้องมีจริตแล้วต่อจากนั้นเขาก็จะลืมโลกภายนอกไปสักค่อนรุ่ง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาวาดไว้ในจิตใจไม่ผิดอะไรกับภาพอันสวยงามที่ติดตาตรึงใจถูกสาดด้วยโคลนประยงจูงรถเข้าไปที่เรือนหอซึ่งไม่รอรักเขาอย่างเงียบๆเสียงสุนัขคำรามแล้ววิ่งปราดเข้ามาหาเขาเพราะจำได้เสียงสนทนาข้างบนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเสียงของเคียมก็ดังขึ้นแผ่วๆ ใครเสียงอะไร แจ่มลุกขึ้นพร้อมรวบชายผ้าขึ้นรัดทรวงอกสลัดผมให้ไปรวมอยู่เบื้องหลังพางเดี่ยวซ้ายแลขวาแล้วเงียบเพื่อฟังเสียงผิดปกติ ทุกอย่างเงียบเหมือนอย่างเดิมนอกจากเสียงสุนัขร้องงีดงาด สมุนกินน้ำข้าวเล่นหมาที่นี่มากขึ้นทุกวันปืนฉันอยู่ไหนเคียมถามเสียงผิดปกติอะไรคะเสี่ยร่อนถามด้วยความสงสัยเอาเถอะนะเขาพึมพำยังไม่วางใจคนเรายังไงก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนี่ค่ะค่อยยังชั่วเขารับปืนจากแจ่มล่อไปวางหัวนอนพลางถามต่อ มีใครมาที่นี่ตอนกลางคืนบ้างหรือเปล่า ราวกับว่าหล่อนได้เตรียมคำตอบไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อถูกถามหล่อนก็ตอบได้ทันทีว่าไม่มีหรอกค่ะหมาที่นี่ดุออกจะตายตอนเสี่ยมาเสี่ยไม่เห็นหรอคะมันเห่าออกเสียงขลมยิ่งเป็นกลางคืนด้วยแล้วอยากจะว่ามันแห่กันไปฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เขาเอนกายลงนอนหงายอย่างสบายใจพร้อมกับคลางออกมาถ้าอย่างนั้นก็ค่อยเบาใจไปหน่อยไหนขยับมาทางนี้สิใกล้อีกนิดให้ตายเถอะเนื้อหนังแจ่มนี่มันแข็งปังไปหมดฉันอยากฟัดเสียเหลือเกิน หูของประโยงไม่ได้ฟั่นเฟือนเสียงผู้ชายดังมาจากบนเรือนแน่แต่เขาจำไม่ได้จับถ้อยคำที่แจ่มพูดกับผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเขาได้ยินเสียงกรูดกราดได้ยินเสียงฟอดฟอดทันทีนั้นความรู้สึกประโยงก็ปลิวไปจากความเป็นตัวของตัวเองมีความสำนึกอย่างชายชาติและเต็มไปด้วยความผยองหึงเพราะหวง เขาไม่ได้คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนางหนึ่งที่บำเรอความสุขเขาอย่างเร้นลับเขาไม่ได้คิดว่าตัวของเขาไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวนางแต่กลับไปคิดว่าเขาคือนายสิบตำรวจโทประยงซึ่งคนโพเงินต้องมีความเคารพนับถือและเกรงขามไม่ว่าเด็กไม่ว่าคนแก่หัวงอกคราวไหนใครจะมาลบหลู่ดูหมิ่นเขาไม่ได้เป็นอันขาดมือเขากวัดไกวอยู่ที่เอวและที่เอวนั้นมีปืนเขาบรรจงพิงจักรยานไว้กับเสาเรือนเอื้อมมือไปตบหัวสุนัขซึ่งรู้จักและจำกลิ่นเขาได้พร้อมกันนั้นก็พยายามจับเสียงผู้ชายให้ได้ว่าเป็นเสียงใคร เสียงจากข้างบนมันเบาอู้อี้เต็มทีเพราะปากและแก้มของผู้ชายผู้หญิงที่กำลังเริ่มต้นเริงสวาทกันมันเกือกกลิ้งไม่ห่างไกลกันเลยความจริงเขาคิดว่าเขาต้องใช้ความพยายามขึ้นเรือนให้เงียบกริบที่สุดแต่ความร้อนเร่าของอารมณ์ทำให้เขาเร่งรุดเกินกว่าความตั้งใจ เรือนไหวเยือกฝีเท้าดังจำเคียมเรียกเบาๆขาใครใครไม่รู้ บัดเดี๋ยวนี้ทั้งสองรู้แล้วมีอะไรผิดปกติที่ควรสงสัยจำตวัดชายผ้ารัดอกขมวดอย่างคล่องแคล่วหน้าตาไม่ค่อยเป็นสุขแต่ไม่ได้คิดถึงหมู่ประโยงยอดรักนักเพราะว่าเขาผู้นั้นเมื่อจะมาหาหล่อนหล่อนต้องได้ยินเสียงกระดิ่งจักรยานเป็นสัญญาณก่อนมันต้องไม่ใช่เขาแน่นอน ใครหล่อนไพ่ไปคิดถึงศัตรูบางคนของเคียมและเคียมเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเขาขยับผ้าขาวม้าที่นุ่งให้กระชับรัดกุมหยิบปืนมาถือไว้จิตใจเริ่มฟุ้งซ่านอย่างจับต้นชนปลายไม่ติดเขาหรี่ไฟให้สลัวลงกระทั่งสภาพภายในห้องเกือบมืดสนิทจำเดินไปที่ประตูแต่ยังไม่กล้าเปิด ใครหล่อนส่งเสียงร้องออกไปเรือนไหวอีกเล็กน้อยเพราะความไม่แข็งแรงของมันแต่ก็ไม่มีเสียงตอบเจ้าของบ้านสาวแน่ใจว่าต้องเป็นคนแน่นอนก็ร้องถามอีกครั้ง ใคร